JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเมย์เช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะจากคลิปที่ผ่านมาเด็กๆชอบกันหรือเปล่า วันนี้นะคะคุณครูเมย์มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปทะเล เรื่องโดยมนฤดีทองกลอยนะคะ ส่วนภาพค่ะ ชาตรีศรีพลแพ้วค่ะ พร้อมหรือยัง นี่นะคะ กุ้งกิ่งไปทะเล ดูสิคะมีกุ้งกิ่งด้วย แล้วก็มีพี่กระต่ายด้วยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ กุ้งกิ่งเริงร่า หน้าตาแจ่มใส เตรียมตัวพร้อมลุยเต็มที่ ไปเที่ยววันนี้ กุ้งกิ่งดีใจดีใจ ว้าว น่าสนุกจังเลย เราจะไปเที่ยวไหนกันนะ กุ้งกิ่งปลุกพ่อแม่แต่เช้า อย่ามัวขี้เซา รีบตื่นเร็วไว กุ้งกิ่งกระโดดไปมา พ่อจ๋าแม่จ๋า รีบไปรีบไป เห็นไหมคะเด็กๆ กุ้งกิ่งกำลังปลุกคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่ากุ้งกิ่งจะไปเที่ยวแล้ว เตรียมข้าวของไว้ในกระเป๋าหมู ชุดว่ายน้ำ สบู่ผ้าขนหนูผืนใหญ่ ห่วงยาง เป็ดสีเหลืองอ๋อย ถังสีแดงใบน้อย อุปกรณ์เล่นทราย อันนี้นะคะกระเป๋าหมู ห่วงยาง แล้วก็มีถังใส่ทราย แต่เอ๊ะ กุ้งกิ่งจะไปไหนคะเด็กๆ ไปทะเลหรือเปล่า ออกเดินทางไม่รอช้า บึนบึนบึน รถแล่นมา ถึงทะเลตอนสาย นั่นไงนั่นไงชายหาด ทรายขาวสะอาด ทะเลสวยฟ้าใส กุ้งกิ้งเล่นหาดทรายสวยงาม เปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงทะเลเร็วไว เล่นน้ำสนุกจริงหนอ เกาะห่วงยางลอยคอ มีพ่ออยู่ใกล้ เห็นไหมคะเด็กๆ กุ้งกิ่งเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เล่นน้ำจนเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋าหนูหิว ท้องกิ่วตาลาย อาบน้ำกินอาหารอิ่มแป้ ข้าวขนมคุณแม่เตรียมเอาไว้ให้ ว้าวสบายจังเลย ยามบ่ายลมทะเลพัดเย็น กุ๋งกิ่งเล่นว่าวสีสันสดใส ว่าวน้อยลอยไปบนฟ้า กุ๋งกิ่งยิ้มล่าชอบอกชอบใจ เด็กๆเห็นไหมคะนี่นะคะ คือว่าวสีสันสดใสนั่นเอง เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปผีเสื้อหรือเปล่านะเนี่ยไหนใครเคยเล่นว่าวบ้างคะเด็กๆถ้าเด็กๆไปทะเลเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่พาเล่นว่าวนะคะ ต่อมาค่ะ กุ๋งกิ่งชวนคุณแม่คุณพ่อ มาช่วยกันก่อสร้างปราสาททราย ติดเปลือกหอยประดับประดา จนได้ปราสาทแสนสวยหลังใหญ่ นี่เห็นไหมคะกำลังก่อสร้างทรายเลย แล้วก็มีพวกหอยเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหม จูงมือกันเดินเล่นริมทะเล ปูเสฉวนเดินเกเซมาเซไป เอ๊ะ นั่นปูรมออกจากรู กุ๋งกิ่งย่องไปดูปูรมใกล้ๆ ว้าว นี่นะคะเด็กๆนี่คือปูรมนั่นเอง กุ๋งกิ่งเห็นขยะบนชายหาด ช่วยเก็บจนสะอาดทิ้งใส่ถังใหญ่ เล่นสนุกทั้งวันฮาเฮ กุ๋งกิ่งเที่ยวชายทะเลแสนสุขใจ เห็นไหมคะเด็กๆเมื่อเด็กๆไปทะเลนะคะ แล้วเห็นขยะตามชายหาด เด็กๆสามารถช่วยเก็บลงทิ้งถังขยะได้นะคะ เพื่อรักษาทะเลของเราให้น่าไปเที่ยวหรือว่าให้สะอาดตานั่นเอง เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างมือล้างหน้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ บ๊ายบาย นั่งรถหลับตาปือ เหนื่อยอ่อน ไปก่อนนะทะเลจ๋า วันหน้ามาใหม่ กุ้งกิ่งเหนื่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวกุ้งกิ่งจะต้องกลับบ้านแล้วบ๊ายบายนะคะเด็กๆ
เด็กๆนะคะ หลังจากที่ฟังคุณครูเมย์เล่านิทาน กุ๋งกิ่งไปทะเลแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราไปเรียนรู้กันนะคะว่าในทะเลเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นน้ำทะเลสีฟ้านะคะ จะเป็นสีฟ้าใสๆนะคะ ถ้าเด็กๆเคยไปทะเล และอาจจะมีกลิ่น หรือถ้าเด็กคนไหนนะคะ ลงไปในน้ำทะเลแล้ว สำลักน้ำก็จะมีรสชาติที่เค็มนะคะ เด็กๆค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้น้ำทะเลกันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นหาดทรายนะคะ หาดทรายนะคะจะเป็นทรายนุ่มๆนะคะ ละเอียดยิบเลย และในทรายของเรานะคะจะมีสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น ปูลม หรือว่าหอยนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆไปทะเลนะคะ เด็กๆสามารถเดินบนทรายได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวที่จะเจ็บเท้าเลย เพราะว่าทรายจะนุ่มมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องสัตว์ใต้ทะเลกันนะคะ สัตว์ใต้ทะเลมีอะไรบ้างนะ ที่คุณครูเมย์ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็จะมี ปลานะคะ ปลาดาวค่ะ แล้วก็มีเจ้าปู แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีปลาโลมาอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์มีการบ้านท้ายคลิปนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เรื่อง ทะเลไปนะคะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพทะเลนะคะ และระบายสีตามจินตนาการค่ะ